สวัสดีค่ะ กระเป๋าจาก USA ค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับการแนะนำสินค้าพร้อมส่ง วันนี้มีสินค้ามาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ ใบนี้เป็นกระเป๋าทรงโดม ตอนแรกพี่คิดว่ามันหมดไปแล้ว แต่ว่าพอไป เช็คสินค้าในสต็อกจริงๆเนี่ยมันยังมีอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นใครที่กำลังมองหาหรือต้องการสะสม แนะนำนะคะ เนื่องจากว่ารุ่นนี้เนี่ยหมอนก็หายากแล้ว โดมใบนี้ขนาด 10 นิ้วครึ่งก็เป็นของหายากอีกเช่นเดียวกันค่ะ เนื่องจากว่าลายการผลิตของเขาตอนนี้ยุติไปแล้วนะคะสำหรับ 10 นิ้วจะเป็น 9 นิ้วที่ไม่มีหูหรือขนาด 9 นิ้วที่มีหูส่วน 10 นิ้วนั้นหาไม่ได้แล้วค่ะ ใบนี้เป็นสีน้ำตาลลาย C signature ของแบรนด์เลยนะคะ ตัวกระเป๋าด้านล่างมีปุ่มกันเปื้อนให้ทั้ง 4 ด้านเลยนะคะ เรียกว่าวางไว้ตรงไหนเราก็สบายใจมั่นใจว่าตัวของกระเป๋าไม่เลอะ ตัว material ของ กระเป๋านั้นเป็น canvas เช่นเดิมนะคะ ดูแลรักษาง่าย ตัวกระเป๋ามีสายยาวมาให้ด้วยนะคะ สายยาวคุณถอดก็ได้ ใช้ร่วมกันกับสาย top handle หรือหูจับก็ได้นะคะ สามารถใช้งานแบบไหนได้บ้าง เดี๋ยวท้ายๆคลิปพี่ออฟฟิศให้ดูนะคะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันดีกว่าค่ะ ภายในเป็นช่องโล่งๆ แล้วก็จะมีช่องเล็กๆอยู่ให้เราได้ ใช้งานนะคะ ด้านหลังมีช่องหนึ่งช่อง ช่องตรงนี้เนี่ย พี่แอ๊คิดว่าทำและออกแบบมาเพื่อการใส่บัตรมากกว่า ตัวด้านหน้ามีโลโก้รถม้าแล้วก็แบรนด์หรือโลโก้ของตัวกระเป๋า ชัดเจนมากๆนะคะ สายของกระเป๋านั้นเรานำมาคล้องกับตัว ห่วงที่ มีแท็กแขวนอยู่นะคะ บางคนบอกว่ามันใช้งานยากไหมค่ะ เดี๋ยวพี่ออฟฟิศให้ดูนะคะ คุณจะจับเข้าขึ้นมาคล้องแขนในลักษณะแบบนี้ก็ได้นะคะ เนื่องจากว่าตัวสายหูจับมีความยาวอยู่ที่ 3 นิ้วครึ่ง เพราะฉะนั้นขึ้นคล้องแขนได้ หรือใช้เฉพาะหูจับอย่างเดียวก็ได้ ไปค่ะ ไปกันต่อไปดูฟังก์ชันการใช้งานอีกว่ามันสามารถใช้งานแบบไหนได้บ้าง สะพายไหล่ก็ได้นะคะ ตัวกระเป๋าไม่เกะกะไม่ เป็นปัญหาในเรื่องของการใช้งาน หรือว่าคุณจะใช้งานแบบ cross body ก็ได้นะคะ ตัวสายมีรูให้คุณได้ปรับ ตามสรีระของผู้ใช้เลย สั้นยาวว่ากันไปเลยตาม สรีระของเรานะคะ ถูกใจชอบใจ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ แล้วอย่าลืมนะคะ ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งรับการแจ้งเตือนไว้ด้วย ที่นี่มีสินค้ามาอัปเดตให้ทุกวันค่ะ ทุกอย่างคุณต้องได้รู้ คุณต้องได้ดู คุณต้องได้เห็น ประกอบการตัดสินใจซื้อ แล้วกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ